สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Machinika Museum กันนะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมในแนว puzzle กันนะ และเราก็อยู่ในที่พิพิธภัณฑ์เครื่องจักรต่างๆ ซึ่งเราจะต้องแก้ปัญหาที่เขาให้เรามากันนะ เราไปลุยกันดีกว่าว่าเกมจะเป็นยังไง ไปลุยกันเลยจ้า โอ้ ดวงจันทร์นะทุกคน ดวงเบ้อเริ่มเลยอะ่ะ มีในคืนนี้ช่างยาวนานในพิพิธภัณฑ์นะ ในการเรียนรู้สิ่งของของเอเลี่ยนนะทุกคน อ๋อ จากกาแล็กซี่อันอื่นนะ โอ้ นี่คือเรามาเรียนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นี้เหรอ เรียนรู้ของเนี่ยนะ อุ๊ย มีกล่องอะไรอะ่ะ อยู่กลางห้อง มีอีกกล่องหนึ่งที่ส่งมาในวันนี้อะนะ อืม ฉันก็ไม่เคยรู้ข้อมูลของมันนักหรอก พวกเขาบอกฉันว่ามันเป็นสำหรับการวิจัยอะนะ อุ้ย เขาส่งให้เราเหรอ เขาบอกให้เราคลิกเหรอ อ่า เราสามารถหมุนได้ทุกคน โอเค double click เหรอ อุ้ย โอ้ เขาสอนเรานะทุกคน นี่มีเอกสารนะ อ่า เราได้จดหมายมาทุกคน แล้วก็คลิกที่จดหมายของเราในวันนี้ หมุนได้ด้วย สุดยอด เออ เป็นเหมือนกับว่าถึงนักเรียนจากชั้นสี่เหรอ มหาลัยชั้นสี่สินะ จากที่คุณได้ขอร้องมาเมื่อสองปีก่อนพวกเราได้นำมาจากห้องเก็บของนะ ก็คือเป็นเครื่องปริ้นนะทุกคน นี่เครื่องปริ้น สาม ดี นะ มันเป็นเครื่องเก่านะ แต่ว่ามันยังทำงานได้อยู่นะเพื่อน แล้วก็มีคู่มืออยู่ อย่าลืมอ่านซะล่ะ ต้องดูด้วยนะว่ามันสามารถจัดการได้นะ ใช้เวลาไม่นานหรอก ลองใช้ดู มันสามารถจะทำให้ไอ้กล่องของที่อยู่ในกล่องนี้แบบ copy ใช่ไหมทุกคน เออ ด้วยความเคารพจากบริษัทบริการเทคนิคเหรอ ปลอ ปกติแล้วรหัสล็อกจะอยู่ จะเซตเป็น serial number นะทุกคน โอเค serial number นะ อันนี้เป็นเบอร์โทรทุกคน นี่ อ๋อ นี่ไง serial number หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด โอเค จัดไปฮะ อ่ะ เก็บจดหมายไว้ดีกว่านะ แล้วไงต่อ คลิกขวาออก อ่า ฉันต้องหาบางอย่างมาตัด อ่า เราต้องเปิดกล่องทุกคน เอ๊ะ อ๋อ นี่ไงกรรไกร นี่เรามีกรรไกรทุกคน โอเค มา เรามาเปิด เปิดกล่องกันดีกว่าว่าในกล่องมีอะไรนะ มา ไปที่ นี่ แล้วก็เอากรรไกรสินะ อ๋อ จัดไปเดี๋ยวนะ ลากมาใช่ไหม ตัดแล้ว นี่ไง เรียบร้อย โอเค มาดูข้างในกล่องกันดีกว่า เออ เปิด อ๋อ ทีละข้างนะทุกคน โอเค ว้าว นี่เครื่องทำของ ทรี ดี เหรอเนี่ย สุดยอด ตอนที่หนึ่ง ว้าว เอาไว้เราทำอะไร เอาล่ะ มาดูซิว่าเราจะเริ่มไอ้เครื่องปริ้นนี่ยังไงกันนะ อ่าฮะ โอเค เราอ่านแล้ว เออ เขาบอกว่ารหัสใช่ไหม หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดหรอ ใส่ที่ไหนล่ะนี่ ไม่หรอ อ่า โอเค อ่า หนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วก็แปด จัดไป เปิดแล้วฮะ เยี่ยมเลย ทีนี้ได้รหัสจากจดหมายมานะ แล้วก็เอาอะไรอ่ะ เปิดเหรอ ข้างในนี้ อันนี้อะไรอ่ะ แบตเตอรี่ทุกคน อ๋อ เราน่าจะต้องใส่บางอย่างสินะ ต้องหาอย่างอื่นนะทุกคน จัดไปนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรเอ่ย ไม่มี นี่อะไร อ๋อ นี่คู่มือเหรอ เป็นเข็มกลัด โอเค เราได้เข็มกลัดมานะทุกคน เออ โอ้ นี่อะไรอ่ะ เออ เราต้องหมุนเหรอ อ่า นี่ไง นี่ไงนี่อ่า เรียบร้อย อ่า เปิดจ้า สวัสดี อ่า นี่ไง นี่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 แถบนี่ นี่แถบอันนี้ใช่ไหม โอเค เอามาใส่เข้าไป แบตเตอรี่ เรียบร้อย อ่า เปิด โอ้ เครื่องทำงานแล้วทุกคน นี่แบตพร้อม อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เมื่อกี้มันเปิดมาด้านข้างนี่เหรอ ทำอะไรอ่ะ เอาหมุนได้ อ๋อ อ่ะ เปิด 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 เปิดอีกข้างนึงด้วยสินะ โอเค เรียบร้อยนี่อะไรอ่ะ เอ๊ะ นี่อะไรวะเนี่ย นี่คือ หมึกเหรอ อ๋อ มันหมดแล้ว เราต้องทำอะไร อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มันหนักเหรอ อ๋อ เป็นหมึกนะทุกคน แล้วนี่อะไร อ๋อ เป็น เป็นหมึกสำรองทุกคน อ่ะ ใส่เข้าไปแทนอันเมื่อกี้นะ เรียบร้อย น้ำหมึกเต็มแล้วฮะ เออ แล้วยังไงต่อ นี่คืออะไรอ่ะ ไม่มีอะไรที่เราใช้ได้ในนี้นะทุกคน อันนี้ล่ะ โอ้ ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอ จริงปะเนี่ย แล้วยังไงต่อ ไม่รู้อ่ะ อย่าบอกนะว่าเอาไอ้นี่ใส่เข้าไปอ่ะ จริงปะ โอเค ไหนลองสิ เอ้า วางได้งั้นเราก็วางแล้ว อ่าโอเค อ่ะปิดนะ จัดไปแล้วอันเนี้ย ยังไงต่อ เอายังไง ปิดก่อนอะ อ๋อเราต้องมาเปิดในนี้ทุกคน อ่า โอเคอ่ะมา อันนี้อะไรอ่ะนี้ก่อนเหรอ อุ้ย อ่าเขาสแกนอยู่ทุกคน ตูดตูดตูดอยู่ โอ้ ก็คือเราต้อง เก็บใช่ไหม โอเคเราสามารถทำอีกอันนึงได้แล้ว ได้เลย มันก็ปิดสินะ แล้วก็ ให้มันปริ้น อ่ะ นี่ไงนี่ไง โอ้ เป็นแบบว่าเครื่องแบบ โคตรโคตรดีเลยอ่ะ น่าน่าสนุกนะถ้ามีสักเครื่องเราก็สามารถแบบว่าเอา figure มาสแกนแล้วก็ สามารถสร้างหลายๆตัวได้นะเนี่ยทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องมีหมึกนะ เย้เราได้แล้วล่ะทุกคน มันน่าจะใช้ได้แล้วอะนะอุ้ย แล้วไงต่อ โอ้ เอาล่ะ เครื่องปริ้นทำงานแล้วแล้วก็ ไปดูของเอเลี่ยนที่น่าสนใจกันดีกว่านะเราจะได้มาวิจัยกันนะทุกคน โอ้ ว้าวไปกันต่อดีกว่า อุ้ย ห้องอะไรอ่ะเนี่ย อ๋อนี่เป็นของของเอเลี่ยนสินะที่เขาส่งมาให้เราเรียนรู้ในคืนนี้อ๋อ เราก็ มาดูกันดีกว่า เขาบอกฉันว่า ต้องระวังด้วยนะว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะเขาไม่รู้ โอ้ส่งมาตั้งโอ้โหอะไรโอ้โห นี่อะไรเนี่ย ไหนดูซิ อ่าจดหมายของเรานะ อ่านสักหน่อยละกันอะไรอ่ะถมดำทำไมอ่ะเอ๊ะจดหมายจากวิทยาลัยเรานี่นาที่ฉันทำงานอยู่อ่ะ โอ้มีสองหน้านะทุกคน เครื่องอะไรไม่รู้เออมีชิ้นส่วนใกล้ๆกับ Saturn Design โดย Atlas สินะของพวกพวกนี้มันยังไม่ชัดเจนยังไม่อะไรเลยยังไม่รู้เลยว่ามันใช้ทำอะไรสินะเราจะต้องดูกันนะนะทุกคนถ้าเกิดว่ามีเหตุผลที่เป็นฉุกเฉินจากของต้นแบบได้ส่งไปทางพิพิธภัณฑ์ไปตรวจสอบแล้วกันเอ๊ะด็อกเตอร์อะไรล่ะเนี่ย อ่านไม่ออกเลยอะทีมนะดรเบรนเนอร์นะนี่ดรเบรนเนอร์นะทุกคนชื่อสิ่งของนะพบในวันที่แปดอะไรไม่รู้อ่ะแล้วก็มีขนาดเท่านี้น้ำหนักเท่านี้โอ้ตัวต้นแบบไม่รู้เอามาดูข้างหลังกันนะทุกคน เอ๊ะไอตัวนี้ เปิดอันนี้ แล้วก็นี่อะไรอ่ะต้องมีสองอันเหรออ๋อ โอเคมา ไหนดูซิ นี่อะไรอ่ะ เอรู้สึกว่า มันจะช่วย ต้องเอาอันอ๋ออันนี้เราต้องไปก๊อปปี้กันนะทุกคนเพราะว่าใช้อันนี้สองอัน จัดไปจัดไป ได้เลย มา เรามาที่โต๊ะนี้กันก่อน เออไม่มีอะไรต้องทำเหรอ ฉันจะทำไง เออลากนี้ได้ไหม อ่า โหลากแบบนี้เลยอ่ะทุกคนเออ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 ดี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 อ่ะใส่ลงไหม มามา มา เรียบร้อยครับ อุ้ย เลขอะไรวะเนี่ย เรามีเลขไหมเนี่ยไหนวะ มี รหัสไหมเนี่ย รหัสรหัสเหรอ เดี๋ยวนะข้างๆเขาบอกว่ามีอะไร นี่อะไรอ่ะ อุ้ย อ่ามีโน้ตซ่อนอยู่ทุกคนเพราะว่าเราเห็นไอ้ภาพในจดหมายอ่ะ สามห้าเก้าโอ้โหซ่อน ซ่อนไอ้ไอ้นี่อยู่นี่นะทุกคนมา สาม อ่าสามห้าใช่ไหม ห้าและเก้านะ เรียบร้อย โอเคเปิดแล้วฮะ อุ้ย อุ้ย เครื่องอะไรเนี่ย ป๊าดเครื่องอย่างใหญ่เลยทุกคน ตอนที่สอง โหมหาลัยเราส่งอะไรมาให้เราวะเนี่ย ดู เรามาดูสักที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะ อ่านี้เปิดได้โอเคนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรกุญแจเหรอ นี่อะไรวะเนี่ย เลื่อนอะไรได้ไหมอุ้ย รู้สึกว่า ติดอยู่สินะ เนี่ยเหรออุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเป็นเหมือนอะไรอ่ะสีม่วงๆนะทุกคน แล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้คืออะไร ไม่ใช่เหรอแปลกๆดีแฮะ งั้นเรามาดูอันนี้ละกันนะ อุ้ยนี่อะไรอีกล่ะเนี่ย ชิ้นส่วนอีกแล้วนะทุกคน อุ้ย โอ้ ชิ้นส่วนเต็มเลย อะไรวะเนี่ย ว้าว เรามาตรวจทีละอันสิ นี่เป็นเหมือนจุกใส่อะไรเลยอะ อันนี้อะ อันนี้ก็เป็น ที่เสียบอะไรสักอย่างอะ อันนี้เป็นที่ไขลานนะทุกคน อ่า แล้วก็ไอ้สีเขียวนี่ก็เหมือนกับไอ้สีม่วงสินะ ซึ่ง ไอ้พวกนี้ เราต้องดูหันรอบๆไหม เราคิดว่าน่าจะต้องอันนี้ก่อนหรือเปล่า อันนี้ ใช่ไหม อ่า รู้สึกว่า อย่าบอกนะว่าเราต้อง อีอันนี้เหรอ ต้องเปิดสองอันเหรอหรืออะไรอ่ะ ใช่ไหม ผสมไม่ได้ อันนี้ใส่ไม่ได้โอเค งั้นเราต้อง อันนี้พร้อมสองอันเลยสินะ โอเค มา มา อ่ะ เออ โห ยังดีมีเครื่องก๊อปปี้ให้เรานะ นี่อะไรสี สีน้ำเงินนะทุกคน เอ๊ะ อ๋อ มันมีสีเหลืองอยู่เนี่ย แล้วมันให้เราทำอะไรกันนะ เออ เราต้องไปดูอันนี้ไหม หรือว่ามันให้เรา ลองไปเลยอะ ใช่ไหม อุ้ย ไม่แฮะ มันใส่ให้เลยอะทุกคน อ่า จัดไป แล้วอันนี้คืออะไร อุ้ย อ๋อ มีปุ่มอยู่ทุกคน อะไรเนี่ย เออ โอ้ อะไรอะ อ๋อ เหมือนจะมีอันนี้ข้างบนอยู่นะทุกคน อะไรอ่ะ อันนี้เหรอ ยังไงอ่ะ ยังไงสิ ซึ่งอันนี้เราก็ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ใกล้หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวนะ อ่ะ แล้วก็ อันนี้ อ่ะ แล้วก็ อันนี้ เออ เข้าใจแล้ว ก็คือไอ้จุดก็คือจะไม่มีไอ้กลมๆ ไอ้จุด จุดเล็กๆอะทุกคน มันคืออันที่อยู่ไกล เออ อันที่อยู่ไกลอะทุกคน เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว นี่ไม่ใช่เหรอ แล้วนี่อะไรล่ะเนี่ย อุ้ย อะไรอะ เอา endoscope เข้าไปเหรอ เอามา ทำอะไรอะเนี่ย เออเป็นกล้อง โห อันนี้ใช้ ใช้ปุ่มเนี่ยเหรอ โห อะไรเนี่ย ทำไมเอาหมุดไปอยู่ในนั้นล่ะน่ะ ใช้กุญแจ เอ๊ะ อันนี้เหรอ เอ่อ อันนี้ใช่ไหม โอเค โอ้พินหายไปแล้วแต่ว่าเราต้องหาสินะ อ๋อ ยังไงอ๋อโอเคเอาออกมาอย่างนี้ไอเราก็งงๆอยู่ทุกคนอ่าโอเคใส่เข้าไป อ่า ก็คืออะไรวะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ คือเขาให้เราทำอะไรล่ะ อ๋อ อ่ะ อ่ะเด้ง ให้มันเป็นสีเหลืองสินะ อ่ะอันนี้ก็ต้องเป็นสี สีอันนี้ไม่ใช่นี่ เออ อันนี้ต้องเป็นสีเขียว โอเค อันนี้ต้องเป็นสี นี่ ไม่ใช่นี่เออโอ้โห คิดแล้วคิดอีกเลยเนี่ยอย่างโหดเลยอ่ะ นี่เป็นแบบนวัตกรรมเอเลี่ยนแบบโหดอ่ะ อุ้ย ปาดลอยได้ไม่ใช่ <laughs> นี่อะไรล่ะเนี่ย โอ้โห นี่อะไรอุ้ย อ่ะฮะ ไม่ใช่ก็แสดงว่า ทำให้ไอ้ข้างบนกับไอ้ข้างล่างคือ เราต้องเอาให้มันยังไงอะทุกคน ให้มันเรียงกันเหรอ หรือว่า ให้ไอ้เขียวๆมันอยู่ด้วยกันใช่ไหมเนี่ย เออน่าจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคน เออ เออ น่าจะอย่างนี้ เออ ทีนี้ ทีนี้ไอ้นี่ต้องผลักไอ้เขียวๆสินะ ต้องผลักไอ้เขียวๆ เออมา ผลักเขียวๆนะทุกคน ผลักเขียวๆเออนิดเดียวทุกคน ใกล้แล้วนี่ไง เรียบร้อยทุกคน โอ้โหเกมไม่ง่ายไม่ง่าย โอ้เอเลี่ยนก็จะอะไร อุ้ย เอาเป็นจานไปแล้วทุกคนอุ้ยโอ้โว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 ้ โอ้เบาก็ได้สู อะไรอะเนี่ย ปากกากับ เอาหมุนไปหมุนมาคือ เอ๊ะเป็นเครื่องแบบว่า ไร้แรงดึงดูดของโลกใช่ไหมก็คือแรงโน้มถ่วงเออ อ๋อก็คือแบบว่าของอะไรที่อยู่ในนี้ก็คือมันจะลอยสินะ ว้าว โอ้โห สุดยอดทุกคน ก็เราก็เล่นกันไปสองอันคือแบบว่าใช้สมองมากเลยนะทุกคน เออ ใครชอบก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะใน Steam นะทุกคน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับการศึกษาอุปกรณ์เอเลี่ยนจากต่างดาวของพิพิธภัณฑ์เราด้วยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า